เราสามารถคิดไอเดียแต่ละคำนะครับ เป็น keyword ของแต่ละคำเนี่ยให้คนเข้าเว็บไซต์เรานะครับ แล้วก็คลิกต่อไปสั่งซื้อที่ Amazon เนี่ย ได้มากเท่าไหร่ ถ้ามากเท่าไหร่เนี่ยคอมมิชชั่นเราก็จะได้มากเท่านั้น ก็เหมือนกับถ้าดูวิดีโอเมื่อคลิปที่แล้ว หรือว่าที่ผมพูดไปก่อนๆเนี่ยก็คือบอกว่าการทำ Amazon เนี่ยเหมือนกับการแจกใบปลิวออนไลน์นะครับ คือคุณแจกได้เท่าไหร่เนี่ย ยอดที่เป็นชื่อที่คุณแจกเนี่ยก็จะได้มากเท่านั้นเหมือนกัน
อืม ครับก็ ผมเห็นบริการของพี่เนี่ยมันมีอ่าหลายแพ็กเกจเลยแล้วก็แพ็กเกจที่มันอ่า sub ละสี่บาทเนี่ย มีการการันตีด้วย เท่ากับว่า keyword ที่พี่หามาให้เนี่ย จะไม่หาไม่มีทางซ้ำกันเลยใช่ไหมครับกับลูกค้าแต่ละคน
อ่าตรงตรงนี้ไม่ซ้ำกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้ <laughs> ขั้นตอนนี้ผมจะตัดออกนะครับ เพราะว่าผมอยากให้เป็นเป็นเป็นส่วนรวมมากกว่า
เอาได้
ก็คือเป็นเหมือนกับว่าเป็นอ่า
เอาได้นี่นี่เป็น
เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีมาม่าเยอะแล้วเรื่องค้าขายเรื่องอะไร อันนี้เดี๋ยวคุยหลังไมค์ได้ไม่เป็นไรครับ
นะครับเดี๋ยวตัดเลยนะฮะ ก็ <laughs> อ่าส่วนข้อข้อต่อไปข้อหก ก็เอ้ยข้อเจ็ดละ คือช่วงเนี้ย อ่ากำไรที่ได้มาเนี่ย เห็นก็ มันยังขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าแล้ว Google เนี่ยมันมีระบบใหม่คือ Google Panda เนี่ย ส่งผลกระทบต่อเว็บปั่นไหม เว็บโดนแบนอะไรบ้างหรือเปล่า ครับ
อ่าในส่วนของของเว็บปั่นที่โดนแบนเนี่ยอ่า มันก็มีโดนโดนตลอดนะครับ ก็คือมีโดนบ้างตลอด แต่ว่า เปอร์เซ็นต์ในการโดนเนี่ยกับการที่ทำสำเร็จขึ้นมาเนี่ยเทียบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยเสียหายไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ที่ทำนะครับ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับว่าที่เราปั่นขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะหวังผลแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของของ sub ที่เราปั่นอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้น การโดนเก็บหรือว่า Google Panda เก็บหรือว่าจะเป็น Google Giraffe อะไรในอนาคตเนี่ยก็คือมันก็คือไม่มีปัญหาตรงนี้อยู่แล้วครับ เพราะว่าเราหวังผลในการปั่น sub เนี่ยก็คือ หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ subdomain ที่เราปั่น ยกเว้นว่า เราทำมือแบบทำตั้งเยอะตั้งแยะทั้งวันแล้วก็ โดนเก็บเพราะว่าเนื้อหาเว็บไซต์ไปซ้ำกับของคนอื่น ยังไงก็ไม่รอดอยู่ดีครับ ถ้าเกิดว่ามีเนื้อหามีคอนเทนต์ไปซ้ำกับของใครของคนนู้นคนนี้เหมือนของ Amazon อย่างเงี้ย ก็โดนอยู่ดีนะครับ เพราะยังไง Google เขาก็ไม่ชอบสิ่งที่ไม่เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ว่าโอกาสที่จะโดนเก็บเนี่ยมันจะมีมากหรือน้อยเนี่ย ก็อยู่ที่จำนวน เขาเรียกอะไร การโปรโมทของเว็บไซต์ด้วย ซึ่งเว็บผมที่ทำเนี่ยไม่มีการโปรโมทนะครับ ก็คือปล่อยให้บอท index ครั้งเดียวนะครับ ครั้งแรก แล้วก็พอ index แล้วเนี่ยก็คือปล่อยยาวเลย ก็คือไม่มีการกระตุ้นบอทเข้า ไม่มีการทำลิงก์เข้า ไม่มีการทำ เอส อี โอ นะครับ ไม่มีการ submit feed ไม่มีการทำ sitemap อะไร แล้วแต่ ก็คือตรงเนี้ยก็คือไม่ทำ ก็คือเราจะไม่ไม่ดึงบอทเข้ามาแล้ว ก็คือทำเสร็จแล้วก็ปล่อยยาว รอให้คนมา search อย่างเดียว นะครับ เพราะเมื่อไหร่ที่ Google Index เข้าไปเนี่ย ก็คือเว็บไซต์เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในสารบบของ Google อยู่แล้ว Index เนี่ยไม่ว่าจะ สิบ จะหนึ่ง จะร้อยจะพันจะหมื่นจะแสน มีค่าเท่ากันนะครับ ก็คือมีการบันทึกเข้าไปในอัลกอริทึมของ Google เมื่อไหร่ที่มีคน search คำที่เราทำลงไปในเว็บไซต์เนี่ย เนื้อหาก็จะแสดงให้เขาได้เห็นนะครับ ของคนที่ search อย่างเงี้ยครับ เพราะนั้นเพราะนั้นผมคิดว่าน่าจะไม่มีผลมาก เพราะว่าการหวังผลในการปั่นผมหวังแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
เท่ากับว่ากำไรที่ได้มาเนี่ยได้ ได้มาตามยอดที่ทำไปใช่ไหมครับคือไม่เกี่ยวกับ
ใช่
เลย
ก็คือยอดที่ทำจำนวนสมมติจริงๆ ตรงนี้ก็คือยังไม่ได้เป้าเลยนะครับ เพราะว่ามันสี่แสนกว่า sub เนี่ย ถ้าเกิดว่าเทียบเป็น อ่าหนึ่งเหรียญเนี่ย ต่อร้อย sub เนี่ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ อ่า สี่แสนก็คือสี่พัน
ครับ
นะครับสี่พันเหรียญต่อวัน โดยโดยประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ถึงนะครับ ก็ประมาณห้าหกร้อยเจ็ดแปดร้อยบางวันก็พันนิดๆอะไรเงี้ยครับ ตอนนี้ก็พยายามทำเพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ ก็ข้อข้อแปดนะครับ อ่านี่ถามในอนาคตว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าอ่ะถ้า Google แบนเว็บปั่นของไทยหรือว่าหรือถ้า Amazon แบนคนไทยเนี่ย เอ่อพี่จะทำอะไรต่อไปหรือว่า ถ้าเกิดมีธุรกิจ ที่จับอยู่เนี่ยพี่เคยเรียนรู้มาเนี่ยพอจะแนะนำได้ไหมว่าควรจะทำอะไรต่อไปสำหรับคนที่ทำในแวดวง หาเงินออนไลน์เนี่ย
อืมถ้าเกิดว่ามีการเกิดขึ้นจริงนะครับ ก็คิดว่า ก็ต้องหาอาชีพใหม่ครับ ก็คือตามความถนัดตามความชอบของแต่ละคนอ่าตามการเรียนรู้มาของแต่ละคนนะครับว่า อ่าแต่ละคนจบปริญญาตรีมาจบอะไรมาอย่างเงี้ยเหมือนผมไม่ได้จบอะไรมาแต่ว่าผมก็โอเคศึกษาคอมพิวเตอร์มาตลอดเนี่ย ผมก็คงเปิดร้านคอมหรือว่าเปิดเป็นบริษัทคอมหรือว่าเปิดเป็น อ่าการสอนคอมเหมือนเดิมก็ได้นะครับแต่ว่าคิดว่า อ่าโลกออนไลน์นะครับ มันจะมีแต่ใหญ่ขึ้นนะครับไม่มีเล็กลงนะครับจากสถิติที่ผ่านๆมานะครับ ตอนนี้คนในประเทศไทยนะครับเข้าสู่เว็บไซต์นะครับได้เนี่ยไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของของประเทศนะครับ อนาคตมี สามจี มี สี่จี มีอะไรเนี่ย ใครที่ทำ Amazon เป็นช่วงนี้นะครับ แล้วต่อไปเนี่ย ในการสอนหรือว่าในการเรียนรู้หรือว่าในการทำเนี่ยก็จะมีปริมาณที่เยอะขึ้นกว่านี้อีกหลายเท่าตัว เพราะนั้นใครที่เป็นช่วงนี้แล้วก็เก่งก่อนเขาเนี่ยก็สามารถสอนหรือว่าสามารถ ทำเป็นอาชีพเสริมขึ้นมาก็ได้นะครับในการทำเขียนสคริปต์ขายใครโมโค้ดขายใครทำอะไรขายตรงนี้ก็คือเป็นรายได้ทั้งหมดนะครับไม่จำเป็นเฉพาะทำตัว Amazon อย่างเดียวนะครับก็คือทำได้หมดอย่างเช่นเราทำเว็บไซต์ทำ เอส อี โอ ทำอะไร อ่าเราทำจนติด เอส อี โอ ก่อนเขาเนี่ย ในอนาคตเนี่ยเว็บไซต์เราอาจจะเป็นไอดอลของใครหลายๆคนก็ได้ซึ่งจริงๆผมก็มาทีหลังเขา นะครับผมก็ไม่รู้ว่า ในส่วนที่ผมทำเนี่ยแต่ผมก็คือยึด อย่างเดิมอย่างเดียวผมทำอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนสายอย่างอื่นทำ อ่าบางคนก็ว่าเออผมเป็นไอดอลอย่างนั้นอย่างนี้นะครับว่าโอเคผมทำแบบนี้สายนี้จริงๆแล้วเนี่ย ทุกอย่างอยู่ที่ความขยันแล้วก็อยู่ที่ความตั้งใจของแต่ละคนเท่านั้นเองว่าสิ่งที่ผมจำเนี่ยไปถูกใจใครไหมไปไปไปตรงกับ สิ่งที่เราทำอยู่ไหมประมาณนี้มากกว่านะครับเพราะนั้น มันมีเยอะแยะมากมายที่ทำในอนาคตมีแต่ใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราคิดบวกเนี่ยชีวิตก็จะเป็นบวกในความรู้สึกผมนะครับ ทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมองบวกเสมอว่าทำแล้วต้องได้ทำแล้วต้องได้ทำแล้วต้องได้
ครับ
คือถ้ามองว่าเฮ้ยอย่าทำเลย ทำไปเดี๋ยวก็โดนเก็บ อ่าถ้าสมมติว่า คุณ อยากไปขายผ้าตลาดนัดเนี่ย คิดแล้วว่าโอ้แม่ค้าเต็มเลยมีอยู่ยี่สิบเจ้าสามสิบเจ้าอย่าไปขายแข่งกับเขาเลยเอาไปก็ขายไม่ได้หรอก อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือคุณคิดลบ คุณก็ขาดทุนตั้งแต่ฟาร์มคิดแล้วว่าเฮ้ยเราจะไปทำอย่างเงี้ยขาดทุนอย่าทำเลย คือบอกตัวเองแต่แทนที่มองกลับกันก็คือมองบวก เอ๊ะทำไมเขาขายได้ เขาไปเอาผ้าที่ไหนมาขายทำไมเขาขายได้กำไร อ่าแล้วเขา เอา ต้นทุนจากที่ไหนอ่าเอาเวลาตรงไหนมาทำเทคนิคตรงไหนในการพูดกับลูกค้ายังไงมากับอะไร อ่าอย่างเงี้ยเราก็คือหาเทคนิคว่า เราจะทำตรงนั้นให้ได้ดีเนี่ย ให้ได้ดีกว่าเขาหรือว่าให้ได้ดีเท่าเขาเนี่ยเราจะต้องทำยังไงก็คือต้องมองเป็นบวกต้องคิดเป็นบวกว่า วันนี้เราจะขายผ้าหรือว่าเราจะทำ Amazon เนี่ยก็คือดูคนที่สำเร็จหรือว่าดูคนที่เขาทำอยู่อย่างเงี้ยหรือว่าคู่แข่งเราก็คือ มองเขาให้ออกแล้วก็ มองคิดบวก แล้วก็ทำตาม ที่เราคิดที่เราฝันว่าเราอยากจะทำแต่ถ้ามองลบเนี่ยทุกอย่างก็จะลบหมดอะครับ
ครับ ก็คำถามต่อไปข้อเก้าครับก็อยากทราบช่วงเวลาในการใช้ชีวิตคือมีการแบ่งเวลาการทำงานยังไง แล้วเอ่อพวกเวลาอื่นเนี่ย ในการใช้เงินเนี่ยทำอะไรบ้างมีการลงทุนอะไร แบ่งเงินอะไรหรือเปล่าเก็บเงินอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ย พอบอกเขาที่บอกได้ครับ
อ่าโดยในการทำคร่าวๆตอนนี้เงิน Amazon ที่เป็นก้อนหนึ่งล้าน ยังไม่เข้านะครับก็คือจะเข้าเดือนหน้าเดือนนี้ก็ไม่ไม่กี่แสนนะครับ ก็ จะเริ่มเริ่มหนักๆเข้าก็คือเดือนหน้าแต่เดือนที่ผ่านๆมาเนี่ยผมก็ลงทุน อ่าเอาไปทำเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ iMacro นะครับซื้อ host นะครับแล้วก็มาบริการให้เช่าอะไรเงี้ยครับ ก็คือเอาเงินเนี่ยก็คือเงินมาต่อเงินอ่าก็คือเอาเงินที่ได้นะครับมาทำนะครับอ่ามี host ให้เช่ามีการเช่าซื้อ host มีการ อ่าทำเกี่ยวกับการบริการหลายๆอย่างเนี่ยครับให้ให้ครบวงจรมากขึ้นนะครับ ในส่วนการใช้ชีวิตก็ อ่าโดยปกติเนี่ยผมจะนอนเช้านะครับก็คือจะทำงานกลางคืน โดยปกติจะนอนหกโมงเช้านะครับอ่าเริ่มจากนอนก็คือตื่นประมาณบ่ายโมง พอตื่นมาก็มานั่งหน้าคอมแล้วก็เช็คเมลเช็คอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ไป เที่ยวหาอะไรกินเรียบร้อยเสร็จก็ นั่งฟังเพลงดูหนังครับแล้วก็หา keyword หาอะไรไปพอช่วงเย็นก็ไปเตะบอล ครับกลับมาสองทุ่มก็ทีนี้ก็เริ่มทำงานนะครับก็เริ่มหา keyword เริ่มอะไร อ่าก็เริ่มเริ่มเริ่มตั้งโปรแกรมนะครับบนเครื่องเซิร์ฟเวอร์ให้ iMacro เริ่มปั่นนะครับว่าวันนี้เราจะมี ทำเท่าไหร่โดยปกติผมจะตั้งไว้ก็คือวันละหมื่นนะครับผมก็คือต้องทำให้ครบหมื่น แล้วก็ช่วงดึกๆก็จะมีการอย่างเงี้ยก็คือจะมีการโทรหามีการคุยกับสมาชิกในเว็บผมหรือว่าจากเพื่อนจากใครใครจากโทรหาผมหรือว่าใครอยากคุยอะไรกับผมเนี่ยผมก็คือประมาณนี้จนถึงเช้า นะครับการวางแผนในอนาคตก็ถ้าเกิดว่าได้เงิน ในส่วนที่เดือนหน้าที่จะได้มาเนี่ยแล้วก็เดือนต่อไปเนี่ย ก็คงเก็บไว้ซื้อที่ครับก็คงจะไม่ลงทุนอย่างอื่น นอกจากที่ถนัดนะครับก็คือใน Amazon แล้วก็ในส่วนของตัว Hosting ครับแล้วก็ตัวเว็บไซต์ประมาณนั้นนะครับ
อืมก็ดูการเวลาการทำงานก็ไม่หนักมากนะ
ก็ไม่ไม่ได้ทำอะไรครับปกติก็คือจริงๆเราตั้งโปรแกรมเนี่ย ประมาณสองชั่วโมง นะครับ ในการรันใน macro เนี่ยก็คือดู
อืม
ว่าเราจะ spin keyword คำไหน ใส่ keyword ตัวไหนนะครับแล้วก็การเรียงตัวไหนนะครับจริงๆตั้งเหมือนกับ ร้อย sub สองร้อย sub เนี่ยตั้งโปรแกรมแค่สี่ห้านาทีก็เสร็จแล้ว มันจะยากตอนแรกๆที่เราเริ่มมากกว่าครับว่า ว่าการเขียนให้มันสมบูรณ์เนี่ยคือ การออกแบบการทำให้มันวน loop ได้เนี่ย คือมันจะต้องดีไซน์ต้องออกแบบมีการวางแผนมีการทำตั้งแต่ตอนนั้นมากกว่าครับแต่ตอนที่มันอยู่ตัวแล้วก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วครับก็เรื่อยๆครับ
ครับ ก็ข้อสุดท้ายนะครับ อันนี้คือ อยากอยากทราบแนวคิดก็คนที่มาถึงจุดนี้ได้ อันนี้คือพี่ก็บอกไปตรงส่วนหนึ่งละคราวนี้อยากอยากทราบความคิดในตอนที่ ตั้งแต่เริ่มทำเลยจนตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มทำปั่น Amazon ในช่วงไข่แตกครั้งแรกจนถึงช่วงได้หลักร้อยหลักพัน เคยเคยท้อบ้างหรือเปล่า แล้วก็มีคำแนะนำต่อมือใหม่ที่เริ่มต้นทำ Amazon อย่างไรบ้างครับ
อืมเคยท้อบ้างไหมโดยเหมือนที่ผมพูดไปนะครับก็คือทุกอย่างต้องคิดบวกนะครับอ่าชีวิตเราก็จะได้บวกขึ้นนะครับ ก็โดยในส่วนของการท้อเนี่ยไม่มีการท้อนะครับอ่าถึงแม้ผมจะตั้งกระทู้มาเท่าไหร่จะโดนมาม่าเท่าไหร่จะอะไรเท่าไหร่ผมก็ยัง อยากจะตั้งอยู่อยากจะแชร์อยู่นะครับ โดย หลักๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยก็คืออยากให้อ่านเยอะๆนะครับ หลักความสำเร็จเนี่ยอยู่ที่ความขยันของแต่ละคนนะครับไม่ได้อยู่ที่วิชาเทคนิคเคล็ดลับหรือว่าความเก่งของแต่ละคนนะครับคือเก่งแต่ไม่ขยันก็เท่านั้นนะครับ เพราะว่าต้องต้องขยันด้วยต้องต้องหมั่นทำ แผนงานที่เราวางแผนไว้ให้สำเร็จนะครับ เราวางแผนว่าวัจะทำวันละเท่าไหร่ก็ต้องทำเท่านั้นนะครับก็ตามงบประมาณตามแรงตามเวลาที่เรามีด้วยนะครับ เพราะเหมือนกับว่าเราเรียนจบมาต่อให้ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งแต่ว่าคุณไม่ไปทำงานคุณก็ไม่ได้เงินเดือนอยู่ดีครับ ต่อให้เก่งแค่ไหนก็ก็ไม่มีประโยชน์อะไร
อืมครับ ครับหมดแล้วครับคำถามที่ถามมา
ก็มีคำถามส่วนตัวอย่างอื่น
เอางี้เดี๋ยวผมมีผมคุยเองกับพี่แล้วกัน
อ่าได้ครับผมไม่มีปัญหา
มันเรื่อง นะครับ ครับ
โอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะอัพขึ้นที่เว็บ thaiseovdo ก็ ลองติดตามชมแล้วกันครับ
ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ